คนนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหกราบหัวใจจริงๆนะครับมาจากเชียงใหม่ยิงตรงเลยอะไรที่ทำให้ถูกใจขนาดนั้น
ก็ มั่นใจพี่แบงค์ครับ
มั่นใจโอ้โหมันโอ้โหหลายหกร้อยกว่าโลขนาดผมขับรถไปเที่ยวยังเมื่อยนี่ขับรถมาทำมาแต่บ่ายโมง
ครับผม ครับผม
ถึงสี่ทุ่มออกรถป้ายแดงสดเลยยิงตรงเลยแล้ววันนี้จัดเยอะมาก remap อุดล้อยางโช้คแล้วก็เสริมแหนบขับดีขึ้นไหม
ครับดีขึ้นครับ
ขับดีขึ้น
ครับผม
นุ่มกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อยางถูกใจ
ถูกใจครับ
สวยเลยเอาไปใช้ที่ดอยไหนเนี่ย
สวยครับ ฟางครับ
ฝางโอ้โหเป็นโฟวินด้วยโอ้สุดยอดหัวใจเลยเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้วันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับนี่นี่นะครับโอ้สุดยอดเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับดู นี่โตโยต้าอินทนนท์นะครับยิงตรงจากจังหวัดเชียงใหม่มาบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มเป็นล้อ เอ็กซ์ วัน รอรอยางฮันคุกไดนาโปนะครับโช้คสี่ต้นนะครับ remap ใช้งานอุด อี จี อาร์ นะครับแล้วก็เสริมแหนบนะครับ สำหรับบรรทุกนะครับดอยฝางนะครับนี่นะครับตามให้ครบเลยนุ่มนะครับไม่โดดนะครับเติมท่อแซดหงติ้งอีกนะครับนี่พี่แบงค์จัดให้นะครับ มั่นใจครับมาไกลขนาดนี้ต้องจัดให้แจ่มๆครับ